สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi นะสำหรับคลิปนี้อยู่กับเกม Undecember กันเช่นเคยนะครับวันนี้ Nonnoi จะมาพูดถึงตัวบิวค้อนของผู้เผด็จการนะครับลิงก์กับปีกไฟลุกโชนหรือนกไฟของเรานั่นเองนะเป็นเรียกว่าบิวที่ทุกคนให้ความสนใจกันเยอะนะครับเพราะว่า skill ค้อนของผู้เผด็จการเนี่ยเป็น skill ใหม่ใน patch นี้นะครับเรามาดูเอฟเฟกต์กันนิดนึงนะครับ skill มันเนี่ยจะขว้างค้อนนะครับแล้วค้อนที่ถูกขว้างเนี่ยจะหมุนวนเป็นเกลียวเนาะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่อยู่รอบบริเวณนะครับ เรามา combo คู่กับนกไฟครับ เนาะเมื่ออัญเชิญ projectile เนี่ยมันจะไล่ล่าศัตรูและสร้างความเสียหายนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยยังจะมีการแบ่งแยก projectile ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับตัว skill ทั้งคู่เนี่ยเป็น skill เอาตัวค้อนผู้เผด็จการเนี่ยเป็น skill ระยะใกล้จู่โจมกายภาพแล้วก็ projectile เนาะส่วนปีกไฟลุกโชนก็เป็นจู่โจมเปลวเพลิง projectile แล้วก็ แค่นี้นะครับโอ้อย่างน้อยสิ่งที่มันเขาเรียกว่าเหมือนกันก็คือเป็น skill projectile เนาะแล้วก็จู่โจมก็เดี๋ยวเราค่อยมาหาวิธีในการบิว ต่อกันอีกที ทีนี้มาดูความสามารถของค้อนของผู้เผด็จการนะครับก็ตัว skill เนี่ยมันจะเด่นเรื่องของการเจาะเกราะนะครับตัว base เนี่ยเจาะเกราะผมไม่แน่ใจได้เท่าไหร่เนาะแต่ว่าเราพยายามเพิ่มจำนวนเจาะเกราะเนาะค้อนที่มันโดนมอนเนี่ยแทนที่โดนปุ๊บ มันจะหายไปเนี่ยมันจะทะลุแล้วก็ไปตีตัวอื่นทำ damage ได้อีกนะครับอันนี้เนี่ยมันทำได้ถึง13ครั้งนะในถ้ามันเป็นไปได้นะครับเนาะนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของเมื่อโจมตีโดนเป้าเดิมซ้ำลดความเสียหาย 10% อ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับ เนาะมีขยายความเร็วโจมตี 10% นะโอกาสมึนงง 10% นะครับมีการหักเห projectile 3อันนี้คิดว่าน่าจะแบบพอโดนมอนแล้วมันจะเบี้ยวเบี้ยวหน่อยนะมันจะไม่ได้วนเป็นวงกลมสวยๆนะครับเนาะแล้วก็เปลี่ยนเป็นความ ขยายความเสียหาย 3% ต่อจำนวน projectile บวก1นะครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกันคืออะไรนะครับ เนาะถัดไปเมื่อโจมตีมีโอกาส 20% ที่จะเสริมเอฟเฟกต์สมองกระทบกระเทือนให้แก่ศัตรูอันนี้เป็นไฮไลท์เนาะ stack มันได้ถึง5 stack นะครับเอฟเฟกต์เนี้ยก็จะขยายความเสียหายที่ได้รับ 1% ด้วยค้อนของผู้เผด็จการอีกทีหนึ่งเนาะ ทีนี้อัพตอนเป็นตำนานปุ๊บเอฟเฟกต์สมองกระทบกระเทือนเนี่ยจะบวก 30% ก็แสดงว่าแต่ละ stack เนี่ยมันบวกให้ 1.3 นะครับแล้วก็ขยายความเสียหายแก่ศัตรูที่มึนงงอีก 15% อันนี้เยอะนะเพราะนั้นเราจะ เน้นเรื่อง status ที่จะทำให้มอนติด stun ได้ด้วยนะครับ Awake เนี่ย Nonnoi เลือกเป็นแหล่งกำเนิดนะครับก็น่าจะดีสุดแล้วนะครับจำนวน stack ของสมองกระทบกระเทือนเนี่ยเพิ่มเป็นบวก5นะครับก็จะกลายเป็น10เนาะแล้วก็เอฟเฟกต์สมองกระทบกระเทือนเนี่ยบวกอีก 23% นะครับก็เรียกได้ว่า แต่ละ stack เนี่ยจะเพิ่มขยายความเสียหายเนี่ยประมาณ 1.5 แล้วกันเนาะมี10 stack ก็คือขยายไป 15% นะครับโอเคโดยรวมประมาณนี้สำหรับ สกิลของค้อนผู้เผด็จการนะครับเนาะ Nonnoi ลิงก์กับอะไรบ้างนะครับ 1 ก็คือความตั้งใจคงทนนะครับ เป็นสกิลที่ rune link ที่ลิงก์กับระยะใกล้แล้วดีเนาะได้ทั้งขยายความเสียหาย แล้วก็ได้ทั้งความถึกนะครับ เมื่อ เขาเรียกว่าค่า สถานะ strength นะหรือพละกำลังเราเนี่ยมากกว่า 500เนี่ยก็จะยิ่งแรงนะครับ แล้วก็ จะแรงขึ้นก็ต่อเมื่อเลือดด้วย นะ เขาเรียกว่าเลือดเยอะขึ้น ค่าป้องกันก็เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ขยายความเสียหายเยอะขึ้นด้วย คุณว่าทำเลือดให้ได้ประมาณ 23,000นะครับ ก็จะเร่งเขาเรียกว่าประสิทธิภาพของ rune link อันนี้ได้เต็มที่ที่สุดเนาะ ถัดไปนะครับเป็นเรื่องของ rune link พลังเจาะเกราะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มจำนวนครั้งเจาะเกราะนะ อย่างที่บอกว่าตัวสกิลค้อนผู้เผด็จการเนี่ยเราต้องเพิ่มเจาะเกราะให้เยอะๆนะครับเนาะตัวนี้ก็เป็น rune link ที่จำเป็นที่จะต้องใช้เลยนะครับ Awake แรงกำเนิดก็จะได้จำนวนครั้งเจาะเกราะเพิ่มอีก1นะครับเนาะ นี่ไงแล้วก็ rune link เนี่ยก็จะขยายความเสียหาย 5.5% ต่อจำนวนครั้งที่เจาะเกราะด้วยเนาะ ถัดไปครับบาดแผลทะลุครับ ตัวนี้ก็จะทำให้ทุกครั้งที่โดนเป้าเนี่ยความเสียหายต่อการเจาะเกราะมันจะเพิ่มขึ้นนะครับเนาะแล้วก็ Awake สัจธรรมเนี่ยก็จะเพิ่มจำนวนครั้งเจาะเกราะอีกเห็นไหมว่าเราจะเน้นตรงนี้มากๆนะครับเนาะซึ่ง rune link 2อันนี้จะมาคู่กันอยู่แล้วสำหรับสกิลที่ เน้นเรื่องเจาะเกราะนะครับถัดไปมรสุมมนตาอันนี้ก็ให้เขาเรียกว่า อยู่ยั่งยืนยงนะครับขยายความเสียหายจู่โจมเนาะแล้วก็ได้เยอะที่สุดแล้วแต่แลกกับเขาเรียกว่าการใช้มานาที่เยอะขึ้นนะครับ มาดู rune link หยิบพลังผืนดิน rune link ใหม่ของ patch นี้นะครับเมื่อโดนเป้ามีโอกาส 23% ได้รับพลังผืนดินเนาะค่าสูงสุดพลังผืนดินบวก3นะครับเอฟเฟกต์พลังงานอื่นยกเว้นพลังผืนดินเนี่ยจะติดลบ 50% นะครับนั่นหมายความว่า ผมคิดว่าควรจะเล่นแค่ rune link ใด rune link หนึ่งนะในเบื้องต้นนะครับเนาะเพราะว่าเขาเรียกว่าค่าเอฟเฟกต์อื่นๆเนี่ยมันโดนลดลงนะครับ เรียกว่าถ้าเราใส่แบบพวก rune link หยิบพลังหลายๆอันเนี่ยมันก็จะตีกันได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยมันจะขยายความเสียหายกายภาพ 3% ต่อ 1 พลังผืนดินนะครับเมื่อกี้เดิมเนี่ยเราเริ่มต้นที่ stack พลังเนี่ยประมาณ เต็มที่ที่ 5 นะครับ ได้อันนี้บวก 3 ก็เป็น 8 เนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้จะขยายความเสียหายถึง 8 3 24% นะครับเนาะก็ถือว่า พอสมควรเนาะนอกจากนี้เนี่ยมันจะได้ขยายความเร็วด้วย 3% ต่อพลังผืนดินนะครับแล้วก็มีพลังเกิดเลือดออกแล้วก็พลังเกิดมึนงงบวก 3 ต่อพลังผืนดินด้วยนะครับ เนาะก็เรียกว่าเยอะนะเพราะว่า ถ้าพลังผืนดินเราเต็มที่ 8 นะครับ มันก็จะเป็นเท่าไหร่บวก 3 ต่อ 1 พลังผืนดิน ก็เป็นบวก 24 นะ ติด stun รัวๆนะครับเนาะอย่างที่บอก skill นี้ติด stun แล้วก็จะยิ่งแรงขึ้นด้วยนะครับเนาะค่า stun ก็เป็นค่าที่ดีอยู่แล้วเนาะมันเป็นค่าที่จะเขาเรียกว่า ควบคุมมอนไม่ให้มันมาตีเราได้ด้วยนะครับสำหรับ rune link ของค้อนของผู้เผด็จการก็ประมาณนี้ มาดูของนกไฟนิดนึงนะครับ นกไฟของเราเนี่ย awake แหล่งกำเนิดนะ ก็เอา projectile เพิ่มขึ้นนะครับบวก4เนาะลิงก์กับเปลี่ยนความเป็นความเสียหายกายภาพครับ จะได้คุมธีมว่า บิวนี้เป็นความเสียหายกายภาพเป็นหลักนะครับ ลิงก์กับขยายความเสียหาย projectile นะครับ ก็แน่นอนครับ skill projectile ก็ใช้อันนี้กันเนาะ ลิงก์กับไม้ตายครับ ไม้ตายก็ขยายความเสียหายจู่โจมได้ดีครับ ลดความเร็วโจมตีลง แต่ว่าด้วยความว่าอันนี้มันเป็น skill ที่ลิงก์นะ ก็จะไม่ได้รับผลอะไรเท่าไหร่นะครับ สุดท้ายแล้วก็คือเพิ่มความเสียหายสูงสุดนะครับ awake สัจธรรม ตัวนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆมีค่าตีเบิลตี triple ที่เยอะ rune link นี้จะดีมากๆนะครับ แต่ว่า ถ้าสมมติว่ายังเพิ่งเริ่มต้นตัวนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ ก็อาจจะไปหาใช้ rune link อื่นๆแทนเนาะแต่โดยรวม rune link นี้เนี่ยเป็น rune link end game ที่เขาใช้กันนะครับ โอเค โดยรวม ตัว skill ประมาณนี้นะครับ ตัว buff โจมตีใช้เป็นโทสะนักสู้นะ ก็จะได้ทั้งขยายความเสียหายระยะใกล้ แล้วก็ได้ความเร็วโจมตีนะครับ อย่างที่บอกว่าเราจะเน้นความแรงของค้อนของผู้เผด็จการเป็นหลักนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูการ test หุ่นฟางกันเลยดีกว่า ไม่ได้ทำ เขาเรียกว่า preview skill นานมากแล้วเนาะ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปครับ ระยะค้อนเนี่ยมันจะไม่ไกลมากเห็นปะเนี่ย ระยะแค่ตรงนี้ก็ไม่ตีแล้วนะครับ ต้องเข้าไปประชิดนิดนึง อย่างที่บอกว่ามันเป็น skill ระยะใกล้นะ ถึงแม้ว่าดูมันจะเต็มจออย่างนี้ก็ตามนะครับ แล้วก็ถ้าพร้อมแล้วก็มากดเริ่มกันได้เลยนะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้ stack พลังผืนดิน Nonnoi เนี่ย max อยู่ที่ 9 นะครับ จริงๆมันสามารถทำได้ถึง 10 เนาะ แต่อันนี้ไม่รู้ว่า ได้แค่นี้แหละครับ <laughs> อาจจะต้องไปอัพ zodiac อย่างอื่นเพิ่มเนาะ โอเค จะเห็นว่า โอ้โห เป็นไงครับ อลังการงานสร้างไหม ค้อนนี่ลอยเต็มจอนะครับ ไฟนี่ก็ โอ้โห เผาไหม้นะ แล้วก็นี่ครับ ที่สำคัญก็คือตัว Nonnoi หาเมาส์ไม่เจอแล้ว ที่สำคัญเนี่ยก็คือตัว skill หมายถึงว่าตัวสถานะของมอนที่โดนเห็นไหมเรียงกันเป็นตับเลยนะครับ12 สถานะได้นะครับ โดนอะไรบ้างก็ไม่รู้ครับ เนาะแล้วก็ อ้าว Nonnoi ไม่ได้ใช้น้ำยาเหรอ ใช้แล้วปะ แป๊บนึงนะ ปกติเราเซตไว้ว่าใช้งาน ก็คง ใช้แล้วหรอมั้ง อ่ะโอเคครับความเสียหายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 170,000 ล้านต่อวินาทีนะครับเนาะโดยที่ หลักๆเนี่ยจะอยู่ที่ตัว ค้อนผู้เผด็จการครับครองความเสียหายที่ประมาณ 70% ด้วยกันเนาะจะสังเกตว่าจำนวนครั้งที่เข้าเป้าเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนาะค้อนเนี่ยโดนไป1นาทีนะโดนไปประมาณ 2,000 ฮิตนะครับ นกไฟก็ไม่แพ้กันครับ 2,000 ฮิต โดยรวมแล้วเนี่ย หาร 60 ไปก็คือ1วิเนี่ยมันจะโดนประมาณ 30 30 60 ฮิตด้วยกันนะก็อันนี้สำคัญนะ60 ฮิตต่อวินาทีเนี่ยโดยในมอนตัวเดียวเนี่ยเดี๋ยวจะไปอธิบายอีกทีนะครับ ตะกี้กินยาแรงยังเหมือนจะไม่ได้กินยานี้นะ อ่ะลองดูอีกทีนะครับ ตะกี้เท่าไหร่นะ damage มัน 170,000 ต่อวิใช่ไหมครับ เดี๋ยวลอง test อีกสัก10วินาทีแล้วกันนะ เพราะว่าเราเป็นสายเขาเรียกอะไรสายน้ำยาครับยังเป็นเล่นยาอยู่นะครับ มันขยายได้ 92% เลยนะ โอเค damage มันเพิ่มขึ้นมานิดเดียวครับแสดงว่าตะกี้น่าจะกินยาไปแล้วละมั้งนะ อยู่ที่ประมาณ 180,000 นะครับ 170,000 180,000 อ่ะโอเคก็เดี๋ยวมาดู ของสวมใส่กันสักเล็กน้อยนะครับ ก็ของ Nonnoi จะเป็นสาย critical เนาะตัวคาถาอาวุธเนี่ยคือ patch ปัจจุบันเนี่ย หัวหน้ากิวบอกว่าอาวุธแบบนี้มันไม่ drop แล้วนะครับก็คืออาวุธที่มันมีเอกลักษณ์ในการเพิ่มความเสียหายของการโจมตีและคาถาบวก 60% เนี่ยมันถูกเอาออกไปแล้วนะเพื่อนๆก็ไปหาอาวุธอื่นๆชดใช้แทนไปนะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นในโหมด season นะครับแต่ standard เนี่ยมันก็สูตรรวมของความแบบ เขาเรียกอะไรดี ความขี้โกงแหละ <laughs> อะไรที่มันขี้โกงมันก็ถูก มาอยู่ใน standard นะครับ <laughs> โอเค ไฮไลท์เขาเรียกว่า op ที่ใช้ก็ประมาณนี้นะครับก็เน้นว่ามีตีโดนเป้านะครับได้ความเสียหายจะเป็นสายฟ้าจะเป็นธาตุน้ำแข็งแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะแต่ว่าโดยหลักๆผมคิดว่าสายฟ้าเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าครอบจักรวาลสุดนะครับเนาะเน้นเรื่องของค่า cri ความเสียหายโจมตีเปอร์เซ็นต์ความเสียหายโจมตีแฟลตนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น cri damage หรือความเสียหายสูงสุดก็ได้นะครับแล้วก็เรื่องความเร็ว ถ้ามีก็ดี op ตำนานก็แล้วแต่ดวงเลยนะแต่ช่วงเขาเรียกว่า patch ใหม่ๆเนี่ยเราถ้ามีทุนทรัพย์เนี่ยเราสามารถรีตำนานไปได้เรื่อยๆนะครับครั้งหนึ่งรีประมาณใช่ ประมาณถ้ากล่อง standard ประมาณ 40-50 เพชรนะครับ ruby นะครับ แต่ก็ถ้าเล่นใหม่ก็เอาเท่าที่พอใช้งานแล้วกันเนาะ โอเคครับ แล้วก็ขึ้นตัวโบราณนะครับ ขึ้นมาออฟตรงเนาะ แล้วก็ใส่ ตัวขยายความเสียหายที่เป็นอัญมณีเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็จะได้อาวุธที่สวยงามอย่างนี้นะครับนะชมเองเลยเนาะ ตัวโล่เนี่ยเป็นโล่ตั้งแต่สมัยเซิร์ฟ hardcore ที่ผ่านมานะครับ ก็เอามาใช้งานก่อนนะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค หมวกครับ หมวกก็เป็นหมวก stat นะครับ จะทำ stat 500 ทุกค่าเนาะ ก็จำเป็นที่จะต้องมีของบวก stat ประมาณหนึ่งนะครับ เนาะ ได้เอฟเฟกต์ rune skill upgrade ได้ความเสียหาย critical นะครับ โอเค อ่ะ ไหล่ครับ ไหล่นี่จะเป็นเด่นเรื่องขยายหลบหลีกเนาะ ทำขยายหลบหลีกมานะครับ ประมาณนี้ เออนี่ขยายความเสียหายวงกว้างนี่ไม่ดีเลยนะ เพราะว่ามันใช้ขยายทรัพยากรด้วยนะครับ คือ skill มันไม่ได้มีวงกว้างเลยนะไหล่นี้อาจจะต้องเปลี่ยนในภายหลังนะครับ เสื้อครับ ก็เน้นเป็นเวลาต่อเนื่อง rune skill upgrade นะครับ ความเสียหายสะท้อนก็ craft เป็นกายภาพ ขยายกายภาพไปเนาะ ถัดไปครับ แขนนะครับ ถุงมือก็เป็นความเสียหายกายภาพแบบแฟลตนะ ความเสียหายพิษแฟลตแล้วก็ความเสียหายสะท้อนก็ craft เป็นขยายความเสียหายกายภาพนะครับ ถุงมืออันนี้นี่มีคลิปสอนวิธีทำอยู่นะ สวยๆอย่างนี้นะครับเนาะขึ้นตำนานแล้วก็ awake ขึ้นโบราณนะ ก็สวยหมดเลยนะครับ โอเค ดูให้พอแบบเอาไปทำตามได้หรือว่าเพื่อนๆก็สามารถดูจาก top เซิร์ฟก็ได้ว่าเขาทำประมาณไหนกันเนาะ โอเคครับรองเท้าครับ ความเร็วความเสียหายจู่โจมนะครับเอฟเฟกต์ rune skill upgrade เนาะ โอเค โอ้สร้อยครับ อันนี้สร้อยสี่ออฟบอลนะ Nonnoi ทำใจทิ้งไม่ลงนะครับ ตอนนั้นเป็นสร้อยที่มีความทรงจำเยอะนะทำลุ้นสนุกมากนะครับ ก็ยังถือว่ายังใช้งานได้นะ คิดว่าใช้งานได้ดีครับ ยังไม่มีสร้อย unique อื่นมาทดแทนนะ เข็มขัดก็เป็นเข็มขัดน้ำยาอัปเกรดนะครับ จริงๆก็เดี๋ยวว่าจะทำใหม่อยู่เนาะมันน่าจะได้ดีกว่านี้หน่อยครับ ในเรื่องของการ craft เนาะ โอเค แล้วก็แหวนครับ แหวน unique ก็เป็นแหวนขยาย damage เมื่อ all stat 200 นะ ขยายได้ถึงเกือบ 30% นะครับ ได้ค่าแม่นยำแบบแฟลตเยอะๆเนาะ นะครับเนาะสามารถที่จะหาเป็นศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ได้ออฟเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ นี่เหลือช่องใส่ jewel ดำอีกอันหนึ่งนะ ยังไม่มีนะครับ แล้วก็แหวน cri นะครับ tier 34เนาะได้ค่า cri เบิ่มๆครับเนาะทำเป็น วัตถุศักดิ์สิทธิ์เนาะแล้วก็ใส่ jewel ให้ครบนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ มาดูลาไคมากันนิดนึงครับแหมเพิ่งไปดึงมานะ standard ลาไคมาก็ไม่แพงมากนะ อันนี้สวยๆเลยนะ Nonnoi ดึงมาประมาณ800B นะครับ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะ แต่ก็ถือว่าไม่แพงนะในความคิดผมนะครับเนาะก็ใส่เป็นอาวุธมือเดียวครับ คาถาเก็บเกี่ยวของฮามาวครับเนาะได้เมื่อตีโดนเป้า add ธาตุไฟแล้วก็น้ำแข็งเพิ่มนะครับ ขยายความเสียหายแก่ศัตรูที่หนาวสั่นและติดไฟอีกประมาณ 20%เนาะเสื้อนี้ก็เป็นเสื้อเทพขยายความเร็วโจมตีนะครับ ขยายได้เยอะนะ 20%นะครับ แล้วก็ add ความเสียหายกายภาพอีก 15%ด้วยเนาะ แล้วก็เข็มขัดน้ำยาอัปเกรดครับ ได้เอฟเฟกต์น้ำยาอัปเกรดแบบเบิ่มๆเนาะ โอเค ลูกเทพ ตัวลูกเทพเนี่ยก็ยังเน้นเป็นคาสโตเหมือนเดิมนะครับ เอาเอฟเฟกต์กระตุ้นประสาทเนาะจะได้ขยายความเสียหายกายภาพเนาะสไปก้าเอา passive ค่า flat damage กายภาพแล้วโอกาสตีเบิลนะครับมิลาเซตินี่ไฮไลท์เลยเพราะว่าเราจะได้เอฟเฟกต์น้ำยาอัปเกรดตรงนี้นะสำหรับสายน้ำยาก็ควรจะใช้เป็นมิลาเซติกนะครับได้เอฟเฟกต์น้ำยาอัปเกรดอีกถึง 38%ด้วยกันเนาะแล้วก็โบเรอันได้เลือดนะครับ โอเค แนวทางการอัพโซเดียกไปดูโซเดียกกันสักหน่อยนะครับ เนื่องจากว่า skill คอร์สมันเพิ่งมาใหม่นะมันก็อาจจะยังมีการปรับเปลี่ยนอีกนิดหน่อยนะครับแอฟฟอร์ส Nonnoi อัพอย่างนี้นะครับ ด้านบนเนาะ โอเค อัน node ที่ 2 ครับ อัพทางด้านล่างอย่างนี้นะครับ node ป่า โอเคครับโซเดียกอันที่ 3 นะครับ อัพกายเพชรนะครับ ได้ขยายความเสียหายระยะใกล้ 8%ด้วยกันเนาะลด mana 20% ก็จะ mana น้อยหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ ยังอยู่ที่ node ที่ 3 อยู่นะครับ เราอัพคนขายน้ำยาครับ ได้เอฟเฟกต์น้ำยาอีก 15%นะครับ แล้วก็ได้ all stat บวก10เนาะ node ที่ 4 ครับ Nonnoi อัพตรงนี้ครับ การบิดเบือนกายภาพนี่เป็นไฮไลท์เนาะ เพราะว่าพลังเกิดสถานะปีปกติจะบวกอีก 8เนาะจะได้ติด stun ง่ายๆหน่อยนะครับ แล้วก็นอกจาก stun ก็อย่างที่บอกครับเรามี add ธาตุอะไรบ้างธาตุไฟธาตุน้ำแข็งเนาะธาตุกายภาพอะไรเงี้ย มันก็จะได้ พวกค่าสถานะที่มันเป็นเอกลักษณ์ของธาตุนั้นๆเข้ามาด้วยนะครับ อัปเกรดวัตถุก็จะขยายความเสียหายกายภาพอีก 5%เนาะ node ที่ 5 ครับ มาที่รุ้งครับ เอาโจมตีระยิบระยับครับ เอาอัตรา critical บวก 10%นะ สำหรับใครที่ต้องการ stat เพิ่มก็อาจจะต้องอัพมาที่สะพานสายรุ้งตรงนี้นะครับเนาะได้ทั้งความเร็วโจมตีและความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นก็ถือว่าดี แต่บางคนเขาก็ไม่อัพกันเนาะ แล้วแต่นะครับ ใน node ของโซเดียกที่ 5 อยู่ครับ node น้ำค้างครับอัพความเร็วสูงครับ3 point นี้จะได้ขยายความเร็วโจมตี 5%นะก็ถือว่าดี ไป node ที่ 6 ครับ node ที่ 6 นี่ต้องแวะมาที่ลมหายใจนิดนึงนะกระสุนเกราะเหล็กตัวนี้เนี่ยจะทำให้จำนวนครั้งเจาะเกราะบวกอีก1นะครับก็ต้องแบ่งมาอัพตรงนี้ด้วยเนาะแล้วก็เล่นโล่ครับอัพไทรอาครับตัวนี้ก็ดีครับเมื่อใช้โล่ขยายความเสียหายกายภาพ 5% นะครับเนาะลดความเสียหายที่ได้รับ 8% เนาะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือขยายความเสียหายอีก 5% นะครับ โอเคแล้วก็มา node ที่ 7 ครับมาดูตรง ฝุ่นครับ ละอองรุนแรงเนี่ยก็จะขยายความเสียหายกายภาพอีก 5% เนาะ มาที่โอเทมิสครับโอเทมิสจิตใจแน่วแน่ขยายความเสียหายระยะใกล้อีก 5% ไปที่ฟันเคี้ยวก็ขยายความเสียหาย projectile อีก 5% นะครับเป็นไฮไลท์ เนาะมาที่ตัวแมงมุมครับเราเน้นกายภาพครับเนาะได้พลังเกิดความมึนงงเพิ่มขึ้นเนาะ ได้อีกเยอะเลยนะครับแล้วก็ขยายความเสียหายแก่ศัตรูที่มึนงงอีก 10% พลังเกิดมึนงงจาก 5 แต้มเนี้ยมันจะได้บวก 15 บวก 5 บวก 3 เป็น 23% เอ้ยเป็นบวก 23 หน่วยนะครับก็ถือว่าเยอะมากๆเนาะ แต่อัพตรงนี้จะไม่ค่อยเพิ่ม damage ในหน้า skill เราเท่าไหร่ ต้องไป test ในหุ่นฟางเองอีกทีหนึ่งเนาะ ถัดไปนี่คุยกันมา 19 นาทีแล้วเหรอเนี่ยอ่ะใกล้จบแล้วครับทุกคนทำไมวันนี้คลิปนี้มันนานเนาะหนอนแมลงนะครับก็อัพตามนี้ครับ all stat บวก 500 นะครับ หมายถึงว่า all stat 500 เนี่ยจะได้ขยายความเสียหายอย่างละ 5% ด้วยกันเนาะ node ที่ 8 ครับ ชาวนาครับเนาะก็อัพตามนี้ครับได้ขยายกายภาพอีก 5% add กายภาพ เพิ่มอีก 5% เมื่อตีโดนเป้าเนาะแล้วก็ node สุดท้าย node ที่ 9ผมอัพเกี่ยวกับ น้ำยานะครับเอฟเฟกต์น้ำยาเนี่ยจะได้ บวกรวมๆอีกเท่าไหร่เนี่ยอีก 30% ได้นะครับในส่วนนี้เนาะ คราวนี้ตัวความชำนาญครับ Nonnoi เลือกเป็นรุ่งเช้านะครับเพื่อที่จะเอาเปลี่ยน mana เนาะเพราะว่ามันกิน mana เยอะครับเนาะแล้วก็ได้เอฟเฟกต์ครอบงำยกระดับโจมตีรุนแรงได้ขยายความเสียหายจู่โจมอีก 6% มาที่ node ชำนาญที่ 2 ลูกเห็บครับเอาเอฟเฟกต์ลมเอื่อยแล้วก็ขยายความเสียหายจู่โจม 8% เนาะแล้วก็มาด้านขวาครับจะได้ค่า cri กับ cri damage แล้วก็เอฟเฟกต์เฉียบแหลมนะครับ ความชำนาญอันสุดท้ายแล้วครับเนาะก็ขยายความเสียหายจู่โจมอีก 12% ตรงนี้ นะด้านล่างเอาขยายเลือด 9% นะครับตีดูดเลือดครับแล้วก็ขยายความเร็วโจมตีอีก 6% ตรงนี้นะครับ ก็เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยสำหรับโซเดียกนะครับ คุยกันเหนื่อยแล้วไปลง map โชว์กันสักนิดนึงนะครับตีหุ่นฟางตะกี้มันอาจจะยังไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่นะก็ลงเป็น แบบยากศูนย์แล้วกันนะครับ ลืมบอกตัวหน้า skill Nonnoi เนี่ย damage ประมาณ800ล้านแล้วกันนะสำหรับตัวคอนนะครับแล้วก็นกไฟเนี่ยอยู่ที่ประมาณ230ล้านนะครับก็เอาไปอ้างอิงกันได้ครับ คือสำหรับใน standard mode เนี่ยของผมนี่ถือว่าเป็นแบบเด็กน้อยมากๆเลยนะแต่ก็ ถือว่าเอามาเป็น showcase build ให้ดูแล้วกันนะครับ คือต้องบอกว่าตัวทุบน้ำแข็งที่มันเป็น meta เดิมเนี่ยมันถูกมันทำให้เราชินกับความเก่งของ skill นะครับ อันนี้มันก็อาจจะแบบ เคลียร์มอนได้ช้ากว่าเนาะ แต่โดยรวมก็ว่าก็เล่นได้ครับ ถือว่าเป็น skill ที่ดูพอมีอนาคตอยู่ครับ เนาะเห็นว่าก็ค่อยๆไปครับ ตัวเลข damage นี่ขึ้นเยอะแยะเยอะแยะเลยนะครับ นกไฟก็ทำงานของมันไป แทบจะไม่เห็นคอนเลยนะ เพราะว่ามอนมันเยอะไง คอนมันก็ตีหมดไปแล้วนะครับ ไม่เหมือนตอนที่เททุนฟ้าใช่ไหมที่แบบ คอนปลิวกันว่อนนะครับ เดี๋ยวเราหาแชมเปี้ยนกันสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคเจอแล้วครับ ตัวเดียวพอนะ แชมเปี้ยนตัวเดียวพอครับ กด burst ไปตายเลยครับ ก็แล้วแต่ตัวแล้วแต่ mod นะ บางทีผมลง hard ศูนย์บางทีก็ตายเหมือนกันครับ แต่ทีที่ตายก็เดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ ไม่ได้แบบตาย3ครั้งแล้วเล่นไม่ได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเล่นสบายใจขึ้นเยอะนะ เดี๋ยวเข้าบอสตีบอสนะครับ หลบ skill ของวาสโก้นิดนึงครับ แต่ถามว่าหลบได้ไหมก็ไม่ได้ครับ <laughs> แล้วก็ burst ไปจังหวะสุดท้ายนี้นะครับ โอเค เราต้อง test จังหวะ burst นิดนึงไหม ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาสักหน่อยแล้วกันนะ ไหนๆคลิปมันก็ยาวนานแล้วนะ ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้เดี๋ยวผมลอง burst ดูบ้างนะครับ 1 นาทีครับ ลองดูครับ เนี่ยมันไม่ค่อยกินน้ำยานี้เนาะ หรือว่ามัน cooldown อยู่ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะ มันได้ damage อยู่ไหมเนี่ย อ๋อ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค โอเค มัน cooldown มันครบแล้วนะครับ อ่ะ มาครับ เดี๋ยวผมจะ burst ไปด้วยนะครับ burst ไปปุ๊บ ขึ้น damage ไปที่ประมาณ 650,000 นะครับ แล้วก็ลดหลั่นลงมาอย่างรวดเร็วนะครับ โอเค จะวนมา burst ได้อีกทีครับ กดไปครับ burst ครับ ดีขึ้นมานิดนึงไหมครับ ดีขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ขย่งขึ้นมาครับ อยู่ที่ 380,000 นะครับ มองนานๆก็ตาลายอยู่นะ อีกทีครับ กดไปครับ กดได้3ทีเท่านั้นครับ 3 หรือ4ที แล้วก็ damage ลดลงมาครับ อยู่เหลือประมาณ 300,000 นิดๆครับ 310,000 ล้านนะครับ อ่ะ โอเค สำหรับตัวบิว ค้อนของผู้มีอำนาจกับนกไฟก็ประมาณนี้นะ ก็ ถ้าชื่นชอบไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Nonnoi ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด Content เกี่ยวกับเกม Undecember เนาะก็โดยรวมก็ถือว่าคิดว่าเป็น skill ที่เล่นได้นะ คือถ้าเทียบกับ skill การพิษเนี่ย อันนี้ดีกว่าเยอะครับ เต็ม 10 อันนี้ให้สัก 8 นะ การพิษให้สัก 2 ถึง 3 คะแนนนะครับ เนาะจะลิงก์กับนกไฟหรือจะลิงก์กับ skill ที่เป็นคาถาอื่นๆก็ได้ครับนะ แล้วก็อีกอันนึงที่ลืมพูดก็คือจริงๆของบิว Nonnoi เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ครบเครื่องเนาะอย่างที่บอกครับ เห็นไหมว่าตัวพรเนี่ยยังข้อมูลยันเนี่ยยังเป็นของอาริซ่านะ ซึ่งจริงๆอาริซ่าเนี่ยมันเป็นขอบเขตวงกว้างนะครับ ถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยเพื่อนๆควรจะเป็นฮามาวโบเลอันเลโอ หรือไม่ก็เป็นฮามาวเลโอคาสโตอะไรอย่างนี้นะอาริซ่านี่ไม่เกี่ยวนะครับเนาะมันควรจะวนอยู่ที่ฮามาวเลโอคาสโตมากกว่านะครับ อ่ะโอเคสำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับงั้นขอตัวลาไปก่อนนะครับนะเนิ่นนานแล้วสวัสดีครับ
君なのかな、違うのかな、目を。